สีเขียวมีกี่ชิ้นครับสีเขียว
หนึ่งสองสาม
อ่ากี่ชิ้นครับนับได้สามก็คือมีสามชิ้นสิ่งของสีชมพูมีกี่ชิ้นครับ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่
สีชมพู โอเคสิ่งของสีน้ำตาลมีกี่ชิ้นครับ
ไม่ได้ไงนะ
สีน้ำตาลอยู่ไหนนะเอานับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าโอเคเก่งมาก
แบบนี้หรือเปล่า
ใช่เก้าเป็นแบบนั้นใช่ถูกต้องจริงถูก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 แล้วลูกเก่งมากโอ้
แบบนี้แบบนี้หรือเปล่า
อันนั้นคือสิบถ้าเป็นสองมือแบบนั้นคือสิบถ้าเก้าต้องลบไปหนึ่งโอเคอ่าสิ่งของสีแดงมีกี่ชิ้นครับลูกสีแดงสีแดงมีกี่ชิ้นครับ
ก็ไอ้กระต่าย
เอาเป็นกระต่ายโอเคเอาสีแดงมีกี่ชิ้นครับลูก ไหนนับดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเคมีหกชิ้นใช่ไหมใช่ไหมครับมีกี่ชิ้นนะเมื่อกี้น้องนับได้หกแสดงว่ามันมีกี่ชิ้นนะลูก
แบบนี้หรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกนับได้หกก็คือมีหกชิ้น
นี่ไง
โอเคเอาสีม่วงสีม่วงมีกี่ชิ้นครับลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอานับได้เจ็ดชิ้นแปลว่ามีสิ่งของกี่ชิ้นครับ
นี่ไง
มีกี่ชิ้นตอบแม่พูดพูดก่อนเจ็ดนับได้เจ็ดก็คือมีกี่ชิ้น
หนึ่ง
นับได้เจ็ดก็คือมีเจ็ดชิ้น
หนึ่ง แบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่เจ็ดเจ็ดต้องทำนิ้วอย่างนี้เจ็ดอ่ะอันนี้เอาสองนิ้วนี้อ่ะสองนิ้วนี้ไว้แล้วสองนิ้วสามนิ้วนี้เก็บอ่ะอ่ะชูโอเคอ่าอันนี้ห้าอย่างนี้ห้าหกเจ็ดโอเค สีฟ้ามีกี่ชิ้นครับลูกสีฟ้ามีสิ่งของกี่ชิ้น
ทำไมต้องมาอันเล็กด้วยอ่ะ
อ่าก็จะได้รู้อ่ะสีฟ้ามีสิ่งของกี่ชิ้น
อืมหนึ่งไม่ได้บอก
สีฟ้าใช่
หนึ่งสอง
มีกี่ชิ้นครับ สอง โอเคอ่ะอันสุดท้ายสีน้ำเงินอยู่ไหนสีน้ำเงินอยู่ที่ไหน สีน้ำเงินอยู่ไหน
นี่ห
มีกี่ชิ้นนับแล้วพูดดังๆด้วย
นึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีมีกี่ชิ้นลูกมีดวงดาวกี่ดวงสิบดวง
นี่เหรอลองนับดูน้อง
ใช่ใช่ก็นับดูดิเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเท่ากับดวงดาวเลยมีสิบชิ้นโอเคทำไมอันนี้คือ
สอง
ฟ้า
ฟ้าเขียวชมพูเหลือง แดง
อะไรครับรู้ไหมจำได้ไหม
จำ
จำได้ไหมครับ
จำได้
อันนึกก่อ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 นจำได้ก็นึกก่อน
ถ้าไปกินน้ำจะได้ไหม
สีอะไรครับ
สี
ม่วงเหรอสีอะไรนะ
สีม่วง
ม่วงเก่งมากสีม่วงถูกแล้วครับลูกแบบนี้สีม่วงแล้วอันนี้
สีดำ สีน้ำตาลสีฟ้า
อ่าอันนี้ฟ้าอันนี้น้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินมันจะเข้มกว่าสีฟ้าลูกเนี่ยสีน้ำเงินอันนี้คือน้ำเงินแต่สีนี้คือสีน้ำเงินสีนี้คือสีฟ้าคล้ายกันไหมคล้ายกันไหมครับคล้ายกันคล้ายกันเนาะแต่ว่าคนละสีกันเนาะอันนี้คือสีฟ้าอ่ะเดี๋ยวแม่ทวนให้ลูกอีกรอบนึงนะครับสีส้มครับ
ค่ะ ส้ม
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน
สีเขียวครับ
สีเขียวครับสีชมพูสีเหลืองครับ
สีชมพูสีเหลืองครับ สีแดงครับ
สีแดงครับ
สีม่วงครับ
สีม่วงครับ
สีดำครับ
สีดำครับ
สีน้ำตาลครับ
สีน้ำตาลครับ
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินคร
โอเค
ั บ